ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสองเมียน้อย สวีตงเหลียงยังมาไม่ถึงเลยเขาเป็นคนจัดงานเลี้ยงรุ่นวันนี้ขึ้นมานะ หลี่เสว่ยังคงเป็นคนที่พูดก่อนเสมอเพื่อไม่ทำให้เขาขายหน้า สมัยเรียนหล่อนก็เคยชอบจางจุ้นอยู่สักพัก แต่เมื่อเรียนจบจางจุ้นกลับไปทำธุรกิจส่วนตัวเป็นนักเขียนชีวิตไม่ค่อยดีนักหากจะเทียบกับสวีตงเหลียงถือว่าต่างกันราวฟ้ากับเหว จางจุ้นในตอนนี้หล่อนไม่สนใจอีกแล้วกระทั่งเพื่อนบางคนที่เคยชอบเขายังไม่นับว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมงานด้วยเลย งั้นรออีกสักพักแล้วกัน สีหน้าของจางจุ้นเกร็งแข็งฝืนยิ้มขึ้น เมื่อพูดจบรถแลนด์โรเวอร์สีดำคันหนึ่งขับมาจอดอยู่ริมถนน รถมีระดับลวดลายสวยงามมองเพียงแอร์วบเดียวก็ทำให้สายตาของผู้คนทั้งงานลุกวาวทันที ประตูรถถูกเปิดออกชายหนุ่มสุดหล่อสวมชุดสูทยี่ห้ออามานี่ก็เดินออกมา ผิวพรรณขาวนวลยิ้มด้วยความมั่นใจสายตาเปล่งประกายชวนหลงไหล พี่เหลียงทางนี้ค่ะ พี่เหลียงไม่เจอกันนานเลยหล่อขึ้นเยอะเลยนะคะ ชายหนุ่มผู้นั้นก็คือสวีตงเหลียง เมื่อเขาปรากฏตัวขึ้นหวังเจียเมิงกับหลี่เสว่และพวกสาวๆต่างพากันปรีตรงเข้าไปหาสวีตงเหลียง อย่างรวดเร็วต้อนรับกันอย่างอบอุ่น แกนนำอย่างจางจุ้นและพวกผู้ชายคนอื่น สีหน้าแย่ลงทันทีพวกผู้หญิงอย่างหวังเจียเมิงต่างไม่สนใจพวกเขาเลยสักนิด ว้าวพี่เหลียงรถพี่เท่มากเลยค่ะเหมือนเจ้าของรถเลย หญิงสาวคนหนึ่งพูดประจบขึ้น พูดจาอะไรบ้าบ้าจะไม่เท่ได้ยังไงนี่รถยี่ห้อแลนด์โรเวอร์เชียวนะ คันหนึ่งสองล้านกว่าหยวน หลี่เสว่เหลือบตามองบนพลางพูดโต้กลับ สายตาของสวีตงเหลียงเต็มไปด้วยความพึงพอใจ จากนั้นยิ้มและพูดขึ้น อันที่จริงรถสองล้านกว่าไม่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โตอะไร ฉันคิดว่าสิ้นปีนี้จะขายรถแลนด์โรเวอร์คันนี้ เก็บเงินต่ออีกหน่อยแล้วเปลี่ยนเป็นเฟอร์รารี่ เฟอร์รารี่ คันละสามล้านกว่าเลยนะ สามล้านกว่านั่นมันแบบเริ่มต้นผู้ชายอย่างพี่เหลียงคงต้องซื้อเฟอร์รารี่เกรดสูงอย่างน้อยก็คันละห้าล้าน สวีตงเหลียงยิ้มและตอบกลับ คิดว่าจะเปลี่ยนเป็นเฟอร์รารี่เกรดสูง ขับแบบธรรมดาจะไปน่าสนใจอะไร พี่เหลียงคงเป็นผู้ชายคนแรกของห้องที่ขับรถเฟอร์รารี่ แน่นอนว่าต้องเป็นคนแรกพี่เหลียงเป็นคนที่เชิดหน้าชูตาให้ห้องพวกเราดีจริงดีจริงเลย เมื่อเห็นว่าบรรดาผู้หญิงต่างพากันเข้ามาชื่นชมเอาอกเอาใจตัวเอง จนสวีตงเหลียงแทบจะตัวลอยขึ้นไปบนฟ้า มาร่วมงานเลี้ยงรุ่นก็เพื่อสิ่งนี้ไม่ใช่หรือไง ในเมื่อทุกคนมาถึงกันหมดแล้วงั้นพวกเราไปคฤหาสน์หัวฉีกันเถอะ สวีตงเหลียงยิ้มและพูดขึ้น คฤหาสน์หัวฉี ดูเหมือนราคาอาหารที่นั่นค่อนข้างสูง จางจุ้นฝืนยิ้มเงินเดือนของเขายังไม่ถึง ห้าพัน หยวน อาหารหนึ่งมื้อที่คฤหาสน์หัวฉีคงไม่ต่ำกว่า ห้าพัน หยวนแน่นอน กลัวอะไร วันนี้พี่เหลียงเลี้ยงทุกคนเองทุกคนไม่ต้องจ่ายสักสลึง หลี่เสว่มองจางจุ้นอย่างไม่สบอารมณ์ เขาก็ยังเป็นคนเหลวไหลพอได้ยินชื่อคฤหาสน์หัวฉีก็กลัวหัวหดขนาดนั้น โชคดีที่ตอนนั้นไม่คบกับเขา พี่เหลียงเลี้ยง จริงหรือเปล่าเนี่ย คนที่คิดเหมือนจางจุ้นมีมากมายแต่พวกเขาไม่รู้ว่าวันนี้สวีตงเหลียงเป็นคนออกเงินให้ ดังนั้นเมื่อได้ยินชื่อคฤหาสน์หัวฉีขึ้นมา จึงรู้สึกเริ่มลังเล สวีตงเหลียงเหลือบตามองอย่างไม่สบอารมณ์ จากนั้นยิ้มและพูดขึ้น จริงแท้แน่นอนทุกคนเป็นเพื่อนของฉัน ฉันจะหลอกทุกคนไปทำไมกันพอไปถึงคฤหาสน์หัวฉีแล้วทุกคนอยากกินอะไรก็สั่งได้ตามสบาย ฉันเลี้ยง พี่เหลียงสายเปย์ พี่เหลียงรวยจังเลยว่างๆพาน้องไปเลี้ยงบ้างสิ ในตอนนั้นพวกเพื่อนผู้ชายตกอับต่างพากันมาพูดเอาอกเอาใจสวีตงเหลียง ไม่นานนักสวีตงเหลียงกลับกลายเป็นศูนย์กลางของทุกคน สวีตงเหลียงหน้าแดงก่ำโบกมือพูดด้วยความถ่อมตัว มีเงินไม่มีเงินนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าทุกคนมีเรื่องเดือดร้อนอะไร หรืองานที่ทำอยู่ไม่ค่อยดีนักมาหาฉันได้เสมอที่บริษัทของฉันยังมีตำแหน่งงานเงินเดือนหลักหมื่นอยู่หลายอัตรา เห็นแก่เพื่อนเพื่อนร่วมชั้นตำแหน่งพวกนี้ถ้าทุกคนอยากมาสมัครก็สามารถเข้าทำงานได้เลยไม่ต้องสัมภาษณ์ พี่เหลียงเศรษฐีตัวจริง ยังจะเรียกพี่เหลียงอีกเรียกท่านประธานเหลียงสิ ใช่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 ท่านประธานเหลียง ทุกคนต่างพูดเอาใจเขาอีกครั้งชื่นชมจนสวีตงเหลียงแทบจะลอยขึ้นฟ้า จางจุ้นที่อยู่ด้านข้างยิ้มแห้ง ด้วยความไม่ชอบใจสมัยเรียนเขากับสวีตงเหลียงเป็นที่ชื่นชอบของสาวๆเหมือนกัน แต่ตอนนี้พวกสาวๆในห้องต่างพากันไปล้อมรอบสวีตงเหลียง ไม่มีใครสนใจเขาสักคน ทุกคนมากันครบแล้วใช่ไหมถ้าครบแล้วพวกเราก็ไปกันเถอะฉันจองห้องไว้แล้ว สวีตงเหลียงพูดถาม เสี่ยเมิ่งเหยายังไม่มาเลย จู่ๆหลี่เสว่พูดขึ้น เมิ่งเหยาจะมาด้วย สวีตงเหลียงตกใจตะลึงจากนั้นก็เปลี่ยนสีหน้าท่าทางของเขาทำให้หวังเจียเมิงรู้สึกอิจฉา ที่แท้สวีตงเหลียงก็ยังไม่ลืมสาวเจ้าเล่ห์อย่างเสี่ยเมิ่งเหยา หลี่เสว่พยักหน้าพูดตอบ อื้มหล่อนจะมากับสามีของหล่อน เมื่อได้ยินคำว่าสามีสีหน้าของสวีตงเหลียงนิ่งไปทันที ถามขึ้น ตอนนี้หล่อนเป็นอย่างไรบ้าง หลี่เสว่เบ้ปาก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อวานซืนเจียเมิงเพิ่งเจอหล่อน ได้ข่าวว่าหล่อนไปเป็นเมียน้อยของคนอื่น จากนั้นถูกจับได้โดนตบไปหลายฉากเลย ว่าไงนะ เสี่ยเมิ่งเหยาเป็นเมียน้อยคนอื่น ไม่น่าจะเป็นไปไม่ได้ ทำไมจะเป็นไปไม่ได้คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจสมัยเรียนดูก็รู้แล้วว่าหล่อนไม่ได้เป็นคนดีอะไร ได้ข่าวว่าหล่อนแต่งงานกับพนักงานส่งของ ชีวิตหลังแต่งงานไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ก็ไม่แปลกที่จะไปเป็นเมียน้อยคนอื่น เป็นเมียน้อยก็สมควรโดนตบแล้วสมน้ำหน้า ขายหน้านักเรียนธุรกิจอย่างพวกเราอีก พวกผู้หญิงต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ดูถูกเสี่ยเมิ่งเหยา สีหน้าของสวีตงเหลียงแย่ลงทันที ผู้หญิงที่เขาชอบในตอนนั้นเป็นเมียน้อยของคนอื่น สามีของหล่อนต้องเหลวไหลขนาดไหนกัน เมื่อเห็นว่าสีหน้าสวีตงเหลียงไม่ค่อยดีนัก หลี่เสว่จึงรู้สึกว่าตัวเองพูดแรงเกินไป จากนั้นรีบพูดขึ้น พอเถอะทุกคนไม่ต้องพูดถึงหล่อนแล้วไม่ว่าเสี่ยเมิ่งเหยาจะเป็นยังไง ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเราพวกเราดูแลตัวเองให้ดีก็พอ ทำไมจะไม่เกี่ยว พอคิดว่าต้องกินอาหารร่วมโต๊ะกับหล่อน ฉันก็อยากจะอาเจียน นั่นสิห้องของพวกเรามีผู้หญิงเยอะขนาดนี้ ทำไมหล่อนต้องไปเป็นเมียน้อยด้วย หน้าไม่อาย ฉันว่านะต่อไปถ้าจัดงานเลี้ยงรุ่นก็ไม่ต้องบอกหล่อนจะได้ไม่ต้องทำให้พวกเราขายหน้าไปด้วย เห็นด้วยเงินของพี่เหลียงก็ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆต้องมาสิ้นเปลืองให้กับผู้หญิงแบบนั้น หวังเจียเมิงยืนอยู่ด้านข้างกลับเงียบไม่พูดอะไร แต่ในใจยิ้มเบิกบานเริงร่าตอนนี้เสี่ยเมิ่งเหยายังไม่มาก็โดนทุกคนเหน็บแนมขนาดนี้แล้ว ถ้าหล่อนมาจริงๆคงต้องฉีกหน้ากันไปข้างหนึ่ง พี่เหลียงพวกเราไปกันก่อนดีไหม งานเลี้ยงครั้งนี้ไม่ต้องพาเสี่ยเมิ่งเหยาไปด้วย หลี่เสว่ลองถาม สวีตงเหลียงส่ายหน้าพูดขึ้น ไม่พาหล่อนไปด้วยฉันไม่ได้เจอเมิ่งเหยานานแล้วอีกอย่างฉันอยากดูว่าสามีของหล่อนแย่ขนาดไหน กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ